สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอหวยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาคำนวณสูตรหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ หนึ่ง เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ก็มาดูสูตรที่ได้ลงให้ไปนะครับ ดูชุดสองตัวล่างนะครับ ผลรางวัลออก ห้า สี่ สอง เจ็ด เจ็ด สี่ สองตัวล่างออก สอง เจ็ด นะครับ หกชุดไม่มี สอง เจ็ด นะครับ ก็ผิดนะครับ ก็มาแค่หลักหน่วยล่างนะครับเป็นเลขเจ็ด แอดเน้นให้ ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ก็ สี่ เจ็ด เข้าชุดสองตัวบนนะครับ ได้ตัวกลับนะครับ สำหรับสูตรล่างก็ผิดนะครับ ต่อไปมาชมชุดสองตัวบนนะครับ สองตัวบนออก เจ็ด สี่ นะครับ เก้าชุดแอดเน้นให้ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด ต่อให้ สี่ ห้า สี่ หก ผิดนะครับ มาชุดนี้นะครับ ได้ชุด สี่ เจ็ด มาตัวกลับนะครับสำหรับชุดสองตัวบนนะครับ เอฟ ซี ท่านใดโชคดีแอดก็ยินดีด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ส่วนชุดสองตัวล่างหลักหน่วยแอดจะใช้สูตรเดิมนะครับ และตำแหน่งเลขแปดตรงนี้แอดจะตัดทิ้งนะครับ ใช้แค่สองตัวนะครับ ส่วนหลักสิบแอดจะหาสูตรใหม่นะครับ สำหรับชุดสองตัวบน หลักสิบ แอดจะปรับใหม่นะครับ จากเลขสี่ตัวนี้นะครับ ให้บวกสามแต้มนะครับ เป็นเจ็ดนะครับ แล้วก็ให้ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขหนึ่งนะครับสำหรับหลักสิบบนนะครับ จะปรับใหม่นะครับ ส่วนหลักหน่วยบนจะเป็นสูตรใหม่นะครับ ก็ไปชมวิธีคิดกันเลยนะครับ ก็มาดูวิธีคิดนะครับ ก็ถือว่าเป็นสูตรใหม่เลยนะครับ สถิติของสูตรนี้สามงวดนะครับ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่สี่ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจสูตรเดิมนะครับ ก็ลองคำนวณตามที่แอดทำได้เลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้แอดจะนำสูตรใหม่มาให้ เอฟ ซี ได้พิจารณาดูนะครับ มาดูวิธีคิดนะครับ นำเลขรางวัลหกตัวมาตั้งนะครับ เจ็ด สี่ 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 หนึ่ง ห้า หาตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับ ให้ใช้หลักพันนะครับ เป็นเลขสี่ บวกหลักสิบเป็นเลขหนึ่ง สี่บวกหนึ่ง ได้เลขห้านะครับ จากนั้นเลขห้าเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นหก และให้ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขสี่ เราได้หลักสิบล่างสามตัว สี่ ห้า หก จากนั้นหลักหน่วยเป็นสูตรเดิมนะครับ ให้ใช้หลักร้อยเป็นเลขสี่ บวกหลักหน่วยเป็นเลขห้านะครับ สี่บวกห้าได้เก้า จากนั้นเก้า เพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นสิบเป็นเลขศูนย์ แล้วก็เพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขหนึ่งนะครับ เราจะได้หลักหน่วยสามตัวนะครับ แต่ว่าตำแหน่งนี้ไม่มานะครับ แอดจะตัดทิ้งนะครับ ใช้แค่เก้าและหนึ่งนะครับ ผลรางวัลงวดต่อไปสองตัวล่างออก หก เก้า นะครับ เราก็จะได้ชุด หก เก้า ก็จะเข้า หก เก้า เข้าสองตัวล่างตรงนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับ หลักพันเลขหก บวกหลักสิบเลขห้า หกบวกห้าได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง เพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นสอง ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขศูนย์ จากนั้นเก้าบวกแปด ได้สิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดนะครับ นับเพิ่มแต้มสองครั้งเป็นแปด และเป็นเก้า และเลขแปดตัวนี้ตัดทิ้งนะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปสองตัวล่างออกสองเจ็ด เราก็จะได้ชุดสอง เจ็ด ก็จะเข้า สอง เจ็ด เข้าสองตัวล่างตรงนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับนำเลขรางวัลหกตัวมาตั้งห้า สี่ สอง เจ็ด เจ็ด สี่ หาตำแหน่งหลักสิบนะครับใช้หลักพันบวกหลักสิบ เจ็ดบวกสองได้เก้า เมื่อได้เก้ามาแล้วเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นสิบได้เลขศูนย์ แล้วก็ลดแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขแปด เราได้หลักสิบล่างสามตัว แปด เก้า ศูนย์นะครับจากนั้นมาหาหลักหน่วยนะครับใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วยเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง นับเพิ่มแต้มไปสองครั้งเป็นสอง และเป็นสาม เลขสองตัวนี้แอร์จะตัดทิ้งไม่ใช้นะครับ เอฟ ซี ท่านใดจะใช้ก็นำไปใช้ได้นะครับ เราก็จะได้หลักหน่วย สองตัวนะครับหนึ่งและสาม เมื่อจับคู่ชุดจะได้หกชุดนะครับ มีชุด แปด หนึ่งนะครับ แล้วก็ชุด แปด สาม แล้วก็ชุดเก้า หนึ่ง แล้วก็ชุดเก้า สาม แล้วก็ชุดศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ชุดศูนย์ สามนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรสองตัวล่างนะครับ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง เดือนสิบนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชุดสองตัวล่างนะครับหกชุดแอดจะเน้นให้ที่หลักหน่วยเป็นเลขสามนะครับ สามชุดนี้นะครับ ส่วนชุดเจาะนะครับสำหรับชุดล่างในงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบแอดจะเจาะให้ที่ชุด แปด สามแล้วก็ชุดเก้า สามนะครับสองชุดนะครับ ส่วนศูนย์ สามเป็นชุดกันนะครับ แล้วก็แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งก็เป็นชุดกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับเผื่อไม่มาตรงๆนะครับ ต่อไปก็ไปชมชุดสองตัวบนนะครับ ก็มาชมชุดสองตัวบนนะครับก็ถือว่าเป็นสูตรใหม่นะครับสถิติของสูตรนี้ก็เข้ามาสามงวดนะครับงวดต่อไปจะเป็นงวดที่สี่ จะเดินต่อหรือไม่ก็ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะครับ หาตำแหน่งหลักสิบบนนะครับนำเลขรางวัลหกตัวมาตั้งเจ็ด สี่ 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 หนึ่ง ห้าแถวแรกเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้สิบสองได้เลขสอง แถวที่สอง สี่บวกสี่ได้แปดบวกห้าได้สิบสามได้เลขสาม จากนั้นสองบวกสามได้ห้า แล้วห้าบวกสองได้เจ็ด ห้าบวกสามได้แปด แล้วเจ็ดบวกแปดได้สิบห้าได้เลขห้า จากนั้นเลขห้าตัวนี้บวกสามแต้มนะครับได้แปด และห้าให้ลบสามแต้มนะครับ ได้เลขสองนะครับ เราจะได้หลักสิบบนสามตัวนะครับสอง ห้า แปด จากนั้นหาหลักหน่วยนะครับนำเลขรางวัลหกตัวมาตั้งเจ็ด สี่ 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 หนึ่ง ห้า เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สี่บวกหนึ่งได้ห้า สี่บวกห้าได้เก้า บวกร้อยมาลัยหนึ่งบวกห้าได้หก ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ หกบวกสี่ได้สิบได้เลขศูนย์ จากนั้นศูนย์บวกหกได้หก ศูนย์บวกสี่ได้เลขสี่ แล้วหกบวกสี่ได้สิบได้เลขศูนย์ จากนั้นเลขศูนย์นะครับให้ลดแต้มไปสองครั้งนะครับ ศูนย์เป็นเก้า แล้วก็เป็นแปดนะครับ เราก็จะได้หลักหน่วยบนสามตัวนะครับศูนย์ เก้า แปด ผลรางวัลงวดถัดไปสองตัวบนออก ห้าแปดนะครับ เราก็จะได้ชุด ห้าแปด ก็จะเข้าห้าแปดเข้าสองตัวบนตรงนะครับ ส่วนงวดถัดไปนะครับเลขรางวัลหกตัวหนึ่งเก้าหกเก้าห้าแปดแถวแรกหนึ่งบวกหกได้เจ็ดบวกห้าได้สิบสองได้เลขสอง แถวที่สอง เก้าบวกเก้าได้สิบแปดบวกแปดได้ยี่สิบหกได้เลขหก จากนั้นสองบวกหกได้แปด แปดบวกสองได้สิบได้เลขศูนย์ แปดบวกหกได้สิบสี่ได้เลขสี่ ศูนย์บวกสี่ได้เลขสี่ จากนั้นเลขสี่บวกสามแต้มได้เจ็ด และสี่ให้ลบสามแต้มได้เลขหนึ่ง หาหลักหน่วยนะครับเลขรางวัลหกตัวหนึ่งเก้าหกเก้าห้าแปดนำมาตั้งแบบนี้นะครับจับคู่บวกหนึ่งบวกเก้าได้สิบได้เลขศูนย์ เก้าบวกห้าได้สิบสี่ได้เลขสี่ หกบวกแปดได้สิบสี่ได้เลขสี่ บวกร้อยมาลัยศูนย์บวกสี่ได้เลขสี่ สี่บวกสี่ได้เลขแปด สี่บวกแปดได้สิบสองได้เลขสอง สองบวกสี่ได้หก สองบวกแปดได้สิบได้เลขศูนย์ หกบวกศูนย์ได้เลขหก จากนั้นลดแต้มไปสองครั้งเป็นห้าและเป็นเลขสี่ ผลรางวัลงวดถัดไปสองตัวบนออก เจ็ดสี่ เราก็จะได้ชุดเจ็ด สี่ ก็จะเข้า เจ็ดสี่เข้าสองตัวบนตรงนะครับ สมมติต่อไปนะครับเลขรางวัลหกตัวห้าสี่สองเจ็ดเจ็ดสี่แถวแรกห้าบวกสองได้เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ได้เลขสี่ แถวที่สอง สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้าได้เลขห้า สี่บวกห้าได้เลขเก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสามได้เลขสาม เก้าบวกห้าได้สิบสี่ได้เลขสี่ สามบวกสี่ได้เลขเจ็ด จากนั้นเลขเจ็ดบวกสามแต้มได้สิบได้เลขศูนย์ และเจ็ดลบสามแต้ม ได้เลขสี่ เราจะได้หลักสิบบนสามตัวนะครับ สี่เจ็ดศูนย์ จากนั้นหาหลักหน่วยนะครับ เลขรางวัลหกตัวห้าสี่สองเจ็ดเจ็ดสี่นำมาตั้งแบบนี้นะครับจับคู่บวกห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด สองบวกสี่ได้หก บวกร้อยมาลัยสองบวกหนึ่งได้สาม หนึ่งบวกหกได้เลขเจ็ด สามบวกเจ็ดได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม ศูนย์บวกเจ็ดได้เลขเจ็ด สามบวกเจ็ดได้สิบได้เลขศูนย์ลดแต้มไปสองครั้ง เป็นเก้า แล้วก็เป็นแปด เราจะได้หลักหน่วยบนสามตัว ศูนย์เก้าแปดนะครับ เมื่อจับคู่ชุดจะได้เก้าชุดนะครับ มีชุดสี่ศูนย์ สี่เก้า แล้วก็ชุด สี่แปด แล้วก็ชุด เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า แล้วก็ชุดเจ็ดแปด แล้วก็ชุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้า แล้วก็ชุดศูนย์แปด สูตรนี้เป็นสูตรบนนะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่ง เดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชุดสองตัวบนเก้าชุดนะครับแอดจะเน้นให้ที่ หลักหน่วยเป็นเลขแปดนะครับ มีชุด สี่แปด เจ็ดแปด แล้วก็ ศูนย์แปด นะครับ และชุดบนในงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบนะครับแอดจะเจาะให้ สี่แปด นะครับ แล้วก็ศูนย์แปด นะครับ เจ็ดแปด เป็นชุดกันนะครับ โอเคนะครับทั้งสูตรบนและสูตรล่างสองสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรใหม่เลยนะครับ แอดก็นำมาให้ เอฟ ซี ได้ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับสูตรเก่าที่ผ่านมานะครับก็เข้าตัวกลับ สี่เจ็ด เอฟ ซี ท่านใดโชคดีแอดก็ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับ ก็ลองดูนะครับสองสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็อยากให้เดินต่อนะครับ เอฟ ซี จะได้โชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคอหวยด้วยนะครับขอให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ